ประตูเหล็กแบบนี้ก็ทำเป็นระบบประตูอัตโนมัติสำหรับฟิตเนสได้นะครับ มีคำถามจากลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับว่าถ้าไม่อยากใช้เป็นประตูกระจก จะสามารถใช้ประตูแบบอื่นทำเป็นประตูอัตโนมัติได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันเลยครับ ตัวอย่างนี้เป็นฟิตเนสหน้างานจริงของลูกค้าเรานะครับ ลูกค้าเปิดฟิตเนสแบบ Open Air ไม่สะดวกติดตั้งประตูกระจก จึงทำเป็นประตูเหล็กขึ้นมาแบบนี้ครับ อยากได้แบบนี้ทีมช่างของ Aristosoft ก็จัดให้ครับทำการติดตั้งชุดกลอนแม่เหล็กไฟฟ้าเข้าที่ประตูเหล็กครับ ใครจะเข้าจะออกนะครับ ต้องทำการสแกนนิ้วก่อนเพื่อให้ประตูเหล็กทำการปลดล็อกครับ ที่ฝั่งขาออกทีมช่างก็ติดตั้งเป็น Exit Switch แบบไร้สัมผัสครับ ใครจะออกก็แค่เอามือไปจ่อที่เซ็นเซอร์ ก่อนปลดล็อกก็สามารถที่จะออกได้เลยครับ มาดูตัวอย่างประตูอีกรูปแบบหนึ่งกันครับ ลูกค้าติดตั้งเป็นประตูโครงเหล็กและมีแผ่นใสแบบนี้นะครับ ใช้สำหรับเข้าออกสนามแบดมินตัน เราก็ติดตั้งชุดกลอนแม่เหล็กเข้าไปครับ ใครจะเข้าออกก็ใช้เครื่องสแกนเหมือนเดิมครับ ที่ด้านหลังก็มี Exit Switch เช่นกันครับ เป็นแบบไร้สัมผัส ใครจะออกก็เอามือมาจ่อแบบนี้ เซ็นเซอร์ปลดล็อกก็ออกได้เลยครับ ภาพตัวอย่างเพิ่มเติมสำหรับลูกค้าจริงหน้างานที่ติดตั้งระบบกลอนแม่เหล็กไฟฟ้าของเรานะครับ ทีมช่างเรานะครับพร้อมบริการติดตั้งลูกค้าทั่วประเทศถึงที่ครับ รายชื่อผู้ที่จะเข้าออกประตูอัตโนมัติได้ ถูกควบคุมจากโปรแกรม Aristo Fitness ได้เลยครับ อยากมีระบบประตูอัตโนมัติแบบนี้ อยากมีฟิตเนสที่ทันสมัย ติดต่อ Aristosoft ได้เลยครับ สวัสดีครับ